โอ้น่าจะปลาเล็กอ่ะ ปลาอะไรวะอะไรวะ โอ้โหไม่รู้ว่าปลาอะไรวะ เจ้าถ่ายอยู่ใช่ไหม วางไว้ ไม่รู้ว่าปลาอะไรวะ มันทำไมวิ่งไปวิ่งมาเยอะยังวะ ไม่เห็นตัวเลย โอ้ปลาสวาย สวัสดีครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็มาตกปลาเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ วันนี้เราก็มากันแก๊งแมวดำนะครับผมวันนี้มากับช่อง Oh Fishing Channel นะครับวันนี้มาตกปลาเราก็ลงเบ็ดไปค่อนข้างเยอะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะลงไม้แรกกันนะฮะวันนี้มาถึงแต่เช้านะตรงกับวันที่วันนี้วันที่ ยี่สิบยี่สิบหกเนาะยี่สิบหกเอ่อยี่สิบหกกุมภาหกสามหกหกสี่นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเรามาชมรับชมที่เป็น อ่าตอนเยื่อปลากันนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเป็นระยะนะฮะวันนี้ก็มีเพื่อนๆมาด้วยนะฮะมาแนะนำตัวกันหน่อยครับผม อ่านะครับ คนแรกนะฮะไอ้น้องแก๊ปนะครับน้องแก๊ปนะครับน้องแก๊ปก็เราก็มากันจากกรุงเทพนะฮะอันนี้แก๊งเรานะฮะอันนี้มือมือถ่ายกล้องนะครับผม
ถ่ายกล้องครับ
เอ่อไอไอไอนี้นะฮะไอนี้ไอลิงนะฮะ เสียเติ้ลนะครับเสียเติ้ลนะเสียเติ้ลก็จะเป็นคนตักปลานะครับผมวันนี้นะครับผมแล้วก็ คนถ่ายนะฮะคนถ่ายนะครับคนถ่ายคนถ่ายก็ <laughs> คนคนคนถ่ายก็จะเป็นคนทำกับข้าวเอาดีๆเอาดีๆเร็วๆวันนี้ก็จะมีเบ็ดมาประมาณนี้นะครับเราจะตีเบ็ดกันแล้วนะฮะตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายคลิปตกปลาเป็นระยะนะฮะมารอรับชมกันนะครับผมสวัสดีครับ โอ้ กำยักษ์ โอ้ โคตรใหญ่อ่ะ จับยักษ์ครับผม เราจะกลับยักษ์ ที่ต่อไปจะกลับยักษ์
มายังปะ ไหนอันไหน อันที่ตักรอ
ไม่รู้อยู่ว่านะ ไม่ทันกันได้แต่ปลาเล็กอะ ทำเล็ก ปลา กับคือกับ เดี๋ยวเราจะกลับน้อย เดี๋ยวนี้ กลับเล็กครับ กลับอร่อยครับผม แจ่วนี่โคตรสุดยอดเลยไอ้สัตว์เนี่ย
ไอ้ที่มีเวลาน่ะใช่ปะ
อ๋อขึ้นแล้ว เออเออได้ ได้แล้ว
ปลาอะไรวะ ไม่เคยเจอปลาแบบนี้ว่ะ
เอาที่ตัก
ไม่ใช่สวายแน่นอน เอาเอาที่ตักให้หน่อย ปากกาหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ เดินมาถ่ายนี่ดิเหี้ยยืนทำเหี้ยอะไรกูสวายใหญ่วะ หัวมึง ให้มันให้มันยอมก่อนมันยอมก่อนมันยังไม่ยอม เดี๋ยวเออยอมแล้ว ที่ตักให้หน่อย
พี่แก๊ปเอาที่ตัก
ที่ตักใหญ่ครับ
ช้อนใหญ่ เออใช่ใช่
บนหัวมึงอ่ะ อย่าเลย คือปลาอะไรวะ โอ้โหไม่รู้ว่าปลาอะไรวะ เตี้ยถ่ายอยู่ใช่ไหม วางไว้ ไม่รู้ว่าปลาอะไรวะ มันทำไมวิ่งไปวิ่งมาเยอะวะ ไม่เห็นตัวเลย คือปลาสวาย แม่งแรงดีจัง เอาอันเล็กก็ได้อันเล็กไหมเอาใหญ่วางไว้ นะ แม่งแรงดีวะ ปลาอะไรวะยี่สกหรือเปล่าวะ ไม่ใช่สวายเนาะ
สบาย
สวายทำไมแรงดีจังวะ โคตรแรงดีอ่ะ ไอ้มันเหนื่อยไหม โอ้โห
มันใหญ่ไหมคะเอาที่ตักได้
ตัวเล็กตัวเล็ก
ง่าย
วางลงเลยเดี๋ยวเขาตักลง มันหมดแรง มันหมดแรงก่อนเนี่ยหมดแรงแล้ว หมดแรงแล้วเอ้ยเหี้ยตัวเล็ก ไอ้หนู ไอ้หนู
ระวัง
เอ้ยเหี้ย
อืม
โอเค สวยสวย เนี่ยเนี่ย เออ สวยสวยครับ